เจ้าค่ะ ดูสบายดี สบายดี วิรยุทธ์ สบายดี อุ๊ย อีหยังคะ เห็นเหยื่อบ่คะ เลือดน้ำดาวไหลบ่ พี่น้อง มื้อนี้นางก็หยุดงาน หยุดจ้า หยุดเวียก มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ได้ลงมาเอาของกับผู้บ่าวไปรษณีย์นั่นเองพี่น้อง สบายดีวันอาทิตย์เบิดสุผู้สุคน น่ากิน น่ากิน น่ากินผีหรือน่ากินคน น่ากินคนข้างหน้าหรือข้างหลังพี่น้อง เดือน สบายดี สบายดีคนวันสวย แล้วก็สบายดีหลายๆ คนละ 47 คน สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังแน่จ้า หยุดงานบ่ สบายดีละซาน ซาน สบายดีเบิดสุผู้สุคน
เอากล้องนี่มา
ฮ้ายน้องอีหยัง ฮ้ายน้องจังไหน ไผฮ้าย นางบ่ได้ฮ้าย นางเว้าม่วนกะดอก แฟนใหม่ บ่แม่นจ้า เปิดโตมื้อนี้บ่แม่นแฟนใหม่นาง มื้อนี้นางมาเอาของ มาเอาของกับน้องเพิ่น จะ ไอ้ผู้บ่าวไปรษณีย์หั่นเด้ เขาเบิ่งในคลิปนะสิเห็นดอก มื้อนี้วันอาทิตย์ ไปเที่ยวไสพี่น้อง ไปแรดไสคะ แรดเนาะ โอ๊ย บ่ได้แรดจ้า มันเป็นสัญชาตญาณของนางเองจ้า <laughs> ตามคำของอะ แม่น บ่แม่นผัว บ่แม่นแฟนพี่น้อง ผู้บ่าวแค่อยากเปิดตัวไง หลายๆ คนก็อยากจะเอาไลฟ์สดคู่ให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้เน่ คนข้างๆ หล่อบ่ หล่อบ่ น่ากินบ่ โอ้ย ระวังเด้อ เช็ดแน่น้ำลายค่ะ เออ น้ำลายไหลยวดยวดนะ เช็ดแน่ ยาย ผู้บ่าวคือหล่อ หล่อบ่ หล่อบ่ อ่ะ ทักทายเพิ่นแหน่ติล่ะ คันว่าเพิ่นหล่อก็ทักทายเพิ่นติล่ะ สบายดี 67 คน สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง <laughs> กะงามกะหยังแล้วมื้อนี้นะ ฝนตกบ่ฮ้อน คันฮ้อนนางสิโปะนางหน้าบ่ได้ ก็สิไหลย้อยเป็นฮ่องลงมาพี่น้อง มื้อนี้วันศีลเด้อ อย่าลืมนะวันศีล มื้อนี้ผีป่วง ขอบคุณค่ะที่ชมนะคะ ขอบคุณนะลูกสาว ทักทายกับผู้ชายนี่แม่ เออ บ่ไลฟ์สดให้แล้วก็ถามกับเจ้าแม่ สิถามให้ดอก น่าจะเป็นสะพานโค้งดอกจ้า หอมแก้ม สิมาหอมแก้มจังใดเขาก็อายแต่ว่า แค่มานั่งข้างๆ เขายังเขินอยู่เนี่ย <laughs> นางอ่านบ่ทัน <laughs> อย่า เจ๊อำมาลาบอก โอ๊ย อย่ามาถามเรื่องเลขตอนนี้เถอะ
เอ้า
Oh my gosh โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ มากองเขียนไว้นะ เห็นนางไลฟ์สดมาโทรมา อันผู้ชายนะกะไร โอ้ย มาป่วนนะ มาป่วน มาป่วง มาป่วน มาป่วนสมอง สบายดี 81 คนพี่น้อง เบิดสุขุสุคนนะจ้า แล้วก็เพื่อนสาว อันนั้นถามเลขอีกแล้วบัดที่เนี่ย
ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาทางนี้
ยังไม่ได้ฝัน ยังไม่ได้ฝันจ้า ใกล้ๆ ฮอดมื้อก่อนจะเสียน เสียยังมาถ่ายให้เจ้าเบิ่งอีกล่ะ ไข่มันก็ตัวเลยสิต้มกินอยู่ มาตด มาตดใจเลย ใครผู้ใดมักผู้บ่าวของนางนี่สิติดต่อให้ กดหัวใจรัวๆ หน่อยสิ ผู้ใดกัดกดหัวใจรัวๆ จะปังๆ เด้ สิถูกเลข หนุ่มหล่อจัง แม่น ผู้บ่าวไปรษณีย์จ้า ที่น้อง ที่นางมาเอาของค่ะพี่น้อง บ้านเขาเจ้าติดชายแดนแบบติดกับแม่น้ำโขง จีบได้บ่ ขึ้นอยู่กับความสามารถนะคะ ว่าใครจะจีบได้หรือไม่ได้นะ ก็ไม่รู้จ้า
จะแก้บ่ เอาจะมี
อย่าหัวนางเด้อ มื้อแลงนะอีโทรไป คนผมนั่นเอง เพิ่นก็ตัดผมเป็น เพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วแหละ มื้อนี้นะเพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วก็อัดเฟือง เพิ่นว่ามื้อนี้แล้วเพิ่นก็มาห้ามเพิ่น แล้วเพิ่นก็เลยมาเข้าบ้าน อาชีพหลักๆ เพิ่นเป็นยามแลงเพิ่นก็สิเป็นตัดผมนะ เป็นตัดผมนักเรียนหรือว่าวัยรุ่นทั่วไปนะพี่น้อง สบายดีเจ๊มา เป็นไรอยู่กรุงเทพฯ ฮะ สบายดีบ่ ร่ำรวยร่ำซ้ำ คือว่าเห็นนั่นดาวน์รถออกมาใหม่ เห็นว่าลูกสองลูกสาว ขอให้ปังๆ เด้อ อย่าลืมซื้อเลขทะเบียนเพิ่นเด้อ อ่ะ ไผสิถามหยัง ถามหยัง ถามมาเด้อจ้า นานๆ นางก็สิได้ไลฟ์สดเทื่อ ปกตินางก็สิบ้าๆ บอๆ ไลฟ์สดของนาง เจ๊ไปหาผู้บ่าวอีกนะบอก แม่จ้า มื้อนี้นางมาเอาของจ้า มาเอาของ มาเอาของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีหั่นล่ะจ้า นางก็ได้โอกาสมาไลฟ์สดกับน้องเพิ่น
ได้โอกาสได้กัน
ก็ดีนะ นะ ดีไหม
บ่ดีหรอก
ไม่ดี เขาบอกไม่ดีห้ามพูดนะ โอ้
เดี๋ยว FC ทางในก็มี พี่ FC ทางนอกก็มี ทักทายแน่
พี่น้อง บ่แม่นมีแค่นี้นะจ๊ะ เบิ่ง
<laughs>
เบิ่ง
FC ของนาง
วันนี้เป็นวันศุกร์ วันหยุดนั่นเองพี่น้อง เป็นวันพักผ่อน เขาเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนนะจ๊ะ ก็อยู่บ้าน บ้านผู้บ้านก็ติดกับโรงเรียน นี่จะเป็นโรงเรียน เด็กน้อยเขาเจ้าจะ มื้อนี้จะเป็นวันอาทิตย์ เขาเจ้าก็บ่ได้เรียน สบายดี 82 คนเด้อจ้า
โอ้ คนเบิ่งหลายขึ้นหลายขึ้นบัดนี้
สบายดี 82 คนวันอาทิตย์ ผู้บ่าวยิ้มแน่ ยิ้มแน่ผู้บ่าวนะ อย่าให้เพิ่นยิ้ม เอ้า เพิ่นก็มีแข้วอยู่เด้อเนาะ อยากเห็นแข้วเพิ่นบ่ จึงอยากให้เพิ่นยิ้ม น่ารักแม่นผู้บ่าวน่ารักจ้า เป็นลูกครึ่งจ้า นางก็ลูกครึ่งคือกันเด้อจ้า
โอ๊ย
ยังใส่
ครึ่งยัง
นั่นน่ะ ผู้บ่าวก็ถามว่าครึ่งหยังวะ ครึ่งบกครึ่งน้ำมั้งนางเนาะ แต่ผู้บ่าวเพิ่นเป็นลูกครึ่ง แต่พ่อเป็นคนไทยเนาะ พ่อเพิ่นเป็นคนไทย แม่เพิ่นเป็นคน
คนลาว
แม่เพิ่นคนลาว เพิ่นเป็นคนสองสัญชาตินะจ๊ะ เพิ่นน่ะเป็นลูกครึ่ง แต่นางน่ะครึ่งบกครึ่งน้ำ โอ๊ย เว้าอีบาปเนาะ โอ้ นางก็พ่อคนไทยคือกันนั่นแหละจ้า มันก็บ่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เออ
นางเว้าเรื่องอนาคตเลย
อาจจะได้กันก็ได้นะ
นาง
ผู้บ่าว
นางกำลังฝัน
แม่นหล่อจ้า โสดด้วยจ้า โสดด้วยพี่น้อง ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นมีผู้สาวหรือยัง มีหรือยัง
ยัง ยัง
ยังจ้า โสด โสดบ่
บ่ฮู้เด้
เออ ถ้าใผอยากฮู้ต้องดูเองก็แล้วกัน ต้องมาพิสูจน์เองพี่น้อง ใผอยากฮู้ว่าเพิ่น
โอ้ย การยิงคำถามของ FC ของนางนะพี่น้อง ดุเดือดมากเลย
เฟซอะไร ไม่บอก เออ ติดตามนางก่อน นางจะบอก นางจะแชร์ลงเฟซแล้วติดตามนางในเฟซก่อนเด้ นางจะแคปจอแชร์ลงไปเลย ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้ โอ้ เจ้าเพิ่นเอาปืนมายิงนางเลยจ้า บุกรุกสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่นเนาะ จักมื้อให้นางแชร์บ่จ๊ะ แชร์เฟซเจ้า
ป้าแต่โดนถล่มแล้วนะฮะ
ติดตามก่อน ติดตามก่อน
แม่ติดตามก่อนว่าของนางต้องมาอีก ติดตามอีก อ้าว ถ้าอยากเห็นก็ติดตามก่อนเนาะ ค่อยๆ เห็นกันเนาะ
ดีแต่นางบอกอัน ดีแต่นางบอกให้ฝากของมาให้อีกเนาะ
บ่แม่นของน่ะ นางก็อยากกดๆ แน่ล่ะ โอ้ มันหมองเก็บ ก็น้ำใจเนาะ โอ้ หลายคนก็ว่า เออ เอาไปเหอะน้ำใจ ขอบคุณนะคะ โอ้ย เด็กๆ สำหรับน้ำใจที่แบ่งปันจ้า
เบิ่งสิถามเด็กๆ อะ เอาหมอนไปใส่ละ
สบายดี
ฮู้จักบ่น่
89 คน สบายดีวันอาทิตย์
ฮู้จักเพิ่นบ่
พี่น้อง
ฮะ มีฮู้จักเลย
นี่แหละ
เอ๊ะ
เฮ็ดหยัง ไปถ่าย วันอาทิตย์ไปไส มื้อนี้ไปไส ไปช้อปปิ้งไส ไปกินข้าวอยู่ห้างใด
เป็นตาหัวบ่
เป็นตาหัวแล้ววะ
<laughs> เป็นตาหัวแล้ว เออ
มันปกครอง
เป็นตาหัว
มันปกครองอยู่ ฮู้จักบ่
บ้านหยัง ทางไทยหรือทางลาว
ฝั่งไทย อ๋อ ไปทางด้านหนองผือน่ะ
อ๋อ
เว้าเองเออเองเนาะ <laughs> เอ้า เว้าเองเออเอง ผู้ชายก็บ่ตอบ ใช่ว่าแนวใดสะ สวัสดีค่ะ น้องสาวคนสวยและก็ใจดีด้วย ขอบคุณนะคะที่ฝากของมาให้ เมื่อวานนี้นางก็ไปทำโรงทานมาพี่น้อง นางก็ใส่เสื้อเพิ่น อันนั้นก็สาวน้องสาวนั่นเองอยู่จากขอนแก่นนั่นค่ะ เมื่อวานนี้เห็นนางไปเฮ็ดโรงทาน ม่วนม่วนพี่น้อง เออ จะลืมว่าเฮ็ดอยู่ในวัด ทั้งเปรตทั้งโฮจ้า ทั้งโดดทั้งเด้าเต้นต่ำจ้า ม่วน เออ บุญถมนางแหม นอนบ่หลับ ตื่นมากลางคืนมาพะนอนบ่หลับ
เป็นหยัง
เออ ลืม คันคอ ว่าสิถอนหัวไปกิน วันศีลนั่นเด้ เออ วันศีล เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็แหละ เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว แล้ว นางแล้ว
นางบอกว่านางคันคอ นางสิถอดหัวออกไปหากิน วันพระใหญ่
ผู้บ่าวบ่ บ่แม่นจ้า บ่แม่นผู้บ่าว ผู้บ่าวอันไปรษณีย์ เอาของมาให้นางนั่นเลยนะ ที่นางมาเอา เพราะยังโสดนะจ้า โสดแล้วก็สดด้วย โสดหรือโสดก็บ่รู้ นางก็ยังบ่เคยซิม บ่เคยลองจ้า เออ ผู้บ่าวตัดผมจ้า ตัดผมหล่อรวยสวยแน่นอน ขี่บักพร้าวมาเด้อ ไปอยากตัด อยู่ฝั่งนั้นจ้า สบายดี 88 คนจ้า 85 คน ตะกี้นี่ 90 ปลาย แม่น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยง จักโมงแหละ
บ่ายแล้วล่ะคิดว่า
บ่ายโมง บ่ายโมงพี่น้องนางยังไม่ได้กินข้าว
เอ้า
ผู้บ่าวก็ถ่ายนางเมือ แล้วก็เขาเจ้าก็จังสิกิน นางคิดว่านะ นางก็สิว่ากินอยู่เฮือนแหละ ข้าวนางก็หลาย แต่คนที่นั่งข้างๆ กินข้าวยัง ยังจ้า เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นนึ่งเฮ็ดไว้อยู่ เพิ่นถ่ายนางเมือเพิ่นจังสิกิน จ้า นางก็สิบ่เมือแล้ว นางก็ยังบ่ได้กิน เพิ่นสิจุดธูปแล้วนางจะได้เมือเนาะ เจ้าว่าบ่
จุดธูปไล่
หนูแพ้ หนูแพ้รอยสัก อ้าว my gosh เบิ่ง ขอเบิ่งรอยสักแหน่ มีสักแค่นี้บ่
แค่นี้แล้ว
สักแต่ในแขน พุ้นน่ะ โอ้ พุ้น <laughs> เอาเห็นยังบัดนี้
หล่อดีอะไรก็ดี หุ่นแบบนี้นะ เอาผู้บ่าวมา
FC
แม่นผู้บ่าว อันผู้บ่าวไปรษณีย์จ้า ผู้บ่าวไปรษณีย์ มื้อนี้นางได้มีโอกาสได้มาเอาไปรษณีย์ แล้วก็ลงมาเล่นนำเพิ่นนะจ๊ะ โสด เพิ่นโสดพี่น้อง ของ สบายดี 86 คนเด้อ สบายดีวันอาทิตย์จ้า โอ้ยเนาะ ผู้บ่าวไปรษณีย์ข้างหลังนะบ่แม่นผัว บ่แม่นผัวจ้า แล้วก็บ่แม่นผู้บ่าว นางก็บ่รู้นะจ้า อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันก็ไม่แน่ ทางนี้เปิดร้านขอนแก่น ทางนี้เปิดร้านขอนแก่น เปิดร้านหยังจ้า สบายดีวันอาทิตย์เบิดสุขุสุคนเด้อจ้า สำหรับคนที่กดหัวใจรัวๆ ขอให้ปังๆ เด้อจ้า ผู้บ่าวน่ากินแท้เจ๊ แม่น่ากินก็กระโดดข้ามแม่น้ำของมาเลยจ้า มากินเลยจ้า เอานั่งอยู่ข้างนี่ก็บ่ได้กินดอก ได้แต่ลิ้นพราบพราบเลยจ้า โอ้ย พี่น้อง ไม่ได้มีแค่นี้นะ FC นางนะ มันออกกอกแกกเยอะแยะ ก็นางสวยแล้วก็รวยมาก ดูเอาสิ โอ้ นี่
โอ้ย ปุ่น กูขากตัวนี้แหละ
ถ้านางแหกปากร้องเพลงแห่งสิซ้ำได้สิบ่มาบนหมู่บ้านผมบอกนะ พี่น้อง เออ เขาเจ้ามาให้กำลังใจมาเบิ่งผีเขารู้นะ สูกลับเฮือนไป สูจะเป็นไข้หัวลุกหัวโกนนะ เออ ว่าแม่นผู้บ่าวหล่อแท้แล้วเพิ่นก็โสดพร้อมจ้า เพิ่นโสดพร้อม โสด แต่โสดนะก็บ่รู้
ถ่ายคลิปเลย
ไปป่าบ่
ล่ะ เออ เออ
ล่ะ ล่ะน้องแม่
น้าสาว
ผู้บ่าวข้างหลังกิน เพิ่นคนละ 2,000 ใส่กระสอบ คนละ 2,000 ใส่กระสอบมาให้หมด คนละ 2,000 ใส่กระสอบมาให้หมด เปิดร้านเสริมสวยค่ะ มาอยู่นำกัน โดยจ้า คนที่เปิดร้านเขาอยู่ขอนแก่นบ่จ้า โอ้ยอยากเด้ นางก็มีโครงการอยู่ มีคนใจดีอาจจะเปิดร้านให้นางก็ได้อยู่นะ แต่นางก็เฮ็ดหยังบ่เป็น เฮ็ดแต่พองูปลานะ แต่พี่น้องนางก็บ่ได้เก่ง บ่ได้เลิศเลอเปอร์เซอร์ดอก เคยเป็นลูกมือเขาอยู่กรุงเทพฯนะ แล้วก็มาเฮ็ดเองในเฮือนนี่ก็เจ๊งไปแล้ว เออ ติดโควิดมาแล้วก็ปิดไปเลยพี่น้อง แต่เครื่องเป็นอุปกรณ์นะก็ยังเบิด จะเป็นรีดผม ไดร์เป่าหยังก็มีเบิด เป็นตาสง เป็นกระจกกระจกนะ ยังอยู่จ้ะ อยากก็ฟังเบิ่งสิได้มีโอกาสหรือบ่มีโอกาสสิได้เฮ็ด
กินข้าวบ่อยมะ
กะพุ้นละพี่น้องก็ค่อยว่ากัน กะหลังจากโควิดนะ อันคนที่เปิดร้านขอนแก่นนะ ที่อยากได้นางเป็นหมู่เนาะ เป็นหมู่เป็นลูกมือก็ได้ กะหลังจากอันบอกเขาเจ้าเนี่ยหายบ่หาย
ตุนมอเตอร์
เมื่อกี้ยังบอกว่าให้ติดตามก่อน โอ้ มา เมื่อกี้มันยังบอกว่าให้ติดตามก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนางสิบอกเองจ้า นางอาจสิแชร์ลงในเฟซก็ได้พี่น้องนะ บ่หวง นางสิหวงไปหยัง บ่เป็นผัว โอ้ บ่หวง ไอ้ที่ยังบ่ให้ก็คือหยัง ให้ติดตามนางไปก่อน เดี๋ยวนางก็สิลงมาเอาของตลอด นางก็สิอาจมาไลฟ์สดกับเพิ่นเนาะ ถ้ายังสิอยากเห็นนางไลฟ์สดกับเพิ่นน่ะนะจ๊ะ เพิ่นยังโสดจ้ะ ยังบ่
อายุเท่าใดแล้วผู้บ่าวนะ
สวัสดี 102 คน สวัสดีจ้า 103 คน สวัสดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน ขอให้ปังๆ นะจ๊ะ ผู้ใดกดไลค์กดหัวใจรัวๆ ขอให้ปังๆ รวยๆ นะคะ ถูกหวยถูกหวยสุงวดสุงวดเด้อจ้า ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะจ๊ะ โอ้ เจ็บคอเด้ เปิดลาบเป็ด
ผู้บ่าวคือมีอาหารให้กิน
จ้า ขอบคุณนะคะ คำสำหรับอันแนวทางที่ดีที่อันบอกมาแหม ให้นางเปิดร้านลาบขายเป็ดบ่คะ พอนางเลี้ยงเป็ดบ่ จังซั่นบอกว่านางสิมาค้าขาเนาะ
ให้คนอื่นขาให้
เลี้ยงเป็ดไว้ สบายดีจ้า สวัสดีคุณพี่คนสวย คุณพี่คนสวยใจดี อินทระ อินทระอย่างคน
โอ้ย เด็กน้อยหุ่มผึกๆ มาพี่น้อง คือทรงสิมักนางแฮงนะมึงนะผู้
อิทธิพลพาณิชย์เนาะ
พากันหัวสวดสวดเนี่ย
สวัสดีคุณพี่คนสวย ใจดีด้วย
เฮ้ย
แซ่บๆ ค่ะ
น้ำเฮาในโลกคือบ่มาให้นางกิน
เพิ่นสนใจ เพิ่นสนใจมาตัดอยู่ไทยบ่ น้องเขาเจ้าถาม นี่ไงคนที่ขอเฟซ นางเคยบอกไปแล้วว่า เดี๋ยวนางจะถามให้เด้อจ้าว่า เพิ่นสนใจสิไปญี่ปุ่นบ่ ถ้าไปได้หลังจากโควิด เขาก็ยังบ่รู้ ยังตกลงบ่ได้เด้อจ้า เขาตกลงยังบ่ได้ แต่ว่า
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ล่ะหม่องร้านเพิ่นเฮ็ด เอาสดๆ เลยจ้า สดๆ เลยนี่ล่ะ หม่องร้านน้องเพิ่นเฮ็ดก็สิมีกระจกบานหนึ่ง โอเค มีโต๊ะ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
จ้า
ขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตาม
น้องเพิ่นนั่น
หัวจนคอแห้งเบิดแล้ว
เขาแล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดนี่แหละ ก็สิเป็นน้ำ